อ้าวอย่าเพิ่งสงสัยนะครับว่าที่เห็นอยู่นี่เราทำอะไร นะ คลิปนี้นะผมมี แนวทางสาระที่เป็นสิ่ง แปลกใหม่มาอีกแล้วนะครับก็มี นะครับความรู้ใหม่เกี่ยวกับเรื่องการ แก้ปัญหา นกที่เป็น ขนสองดองหมายความว่าขนมันแก่ อ่อนไม่เท่ากันมีขนเก่ากับขนใหม่ที่งอกออกมาแล้วนกจะเป็นขนสองประเภทอยู่นะครับซึ่งจะทำให้นกของเราเนี่ยนะ มีขนไม่ เป็นระยะ ความ ขนเก่ากับขนใหม่นะปะปนกันนะก็จะแก้ปัญหานกก็ จะไม่ค่อยร้องเพราะว่าขนนะไม่ได้ถ่ายหมด ทุกที่ นะนี่ก็คือวิธีนะที่เขาบอกว่าแก้วิธี นกแก้นกสองดองด้วยการเอานกเนี่ยมา ลูบน้ำนะลูบเอาขนที่มัน เป็นขนเก่าออกนะลูบเฉพาะขนเก่าออกลงไปในอ่างกะละมัง ซึ่งวิธีนี้นะครับมีคนทำและบอกว่าได้ผลนะแต่ผมยังไม่เคยทำแต่เป็นเกร็ดความรู้ใหม่ๆสำหรับ คนที่ยังไม่รู้และนักเลี้ยงนกกรงหัวจุกมือใหม่นะครับข้อควรระวังนะในการแก้ขนสองดองนี้นะบอกเลยว่านะหนึ่งคุณต้องรู้นะครับว่านกของคุณเนี่ยนะถ้าเกิดจับด้วยมือแล้วบางตัวเนี่ยมันจะไม่กล้าร้องไปหลายวันหรืออาจจะเป็นเดือนเลยก็ได้นะถ้าเราไม่เคยจับนะแต่ก็นะครับนี่คือข้อควรระวังและสองนะจับดีๆระวังนกคุณจะตายนะอันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะไม่แน่นจนเกินไปแต่ระวังนกมันจะหลุดจากมือแล้วมันจะบินไปอื่นนะมันจะ ไปให้คน เจ้าของใหม่เขาต่อได้นะเพราะฉะนั้นนะวิธีการนี้เขาบอกว่าบางคนใช้แล้วได้ผลจริงๆนะครับหลังจากที่ผมเคยทำวิธีการฉีดน้ำเกลือแกงไปแล้วนะให้ถ่ายโดยธรรมชาติแต่วิธีนี้เขาบอกว่ารวดเร็วและก็ลัดขั้นตอนนะ ผมยังไม่เคยลองแต่ว่านี่นะครับเป็นเกร็ดความรู้ใหม่ๆที่นำมาฝากทุกคนกัน คนที่ลองทำแล้วบางคนก็บอกว่านะครับได้ผลจริงๆนะครับผมยังไม่เคยลองเหมือนกันแต่ว่านะครับ มีสาระนะครับเนี่ยที่เขาทำแบบนี้แค่ระวังนะครับอย่าให้นกมันบอบช้ำมากจนเกินไปเราแค่เอาขนที่มัน หมดสภาพแล้วออกไปจะได้กลายเป็นขนใหม่ทั้งตัวนะครับแล้วก็นะครับให้นกได้ทำการอาบน้ำผลัดขนผลัดอะไรแต่งขนอะไรให้แห้งให้ดีนะวิธีนี้เขาบอกว่านะครับ สวยงามสวยงามตามท้องเรื่องนะครับแต่นะครับ ก็เหมือนกับการที่คุณ รีเซ็ตนกใหม่บางทีนกคุณอาจจะหลุดจากกรงหรือว่านกคุณอาจจะ เหมือนคลิปก่อนนะขาติดอยู่กับที่เสียบกล้วยหรือว่า โดน ห้อยอยู่กับเส้นด้ายที่ผ้าคลุมกรงนกเราก็ต้องจับแบบนี้เหมือนกันนะเวลาเราจะป้อนยาเวลานกป่วยนกอะไรหรือจะลอกแข้งนกหรือรูจมูกตันเราก็ต้องจับนกแบบนี้เราถือเสียว่าเป็นการเซตนะร่างกายนกใหม่แล้วกันนะครับถ้าใคร นะครับไม่ เขาเรียกอะไรนะ จิตใจยัง ไม่ได้อ่อนโยนจนเกินไปนะวิธีนี้ก็ไม่ได้โหดร้ายกับนกนะเพราะว่าเราจะทำอย่างนิ่มนวลเพราะเราต้องการแก้ปัญหาเรื่องขนสองดองนะครับทีมงานและเกร็ดความรู้นี้ได้มาจากนะครับพรรคพวกและทีมงานที่นะครับเอาเคล็ดลับวิธีใหม่ๆมาแลกเปลี่ยนกันและผมก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นี้มาก็เป็นเกร็ดความรู้ใหม่ๆนะครับใครไม่กล้าก็อย่าลองแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดมือใหม่นะครับถ้าทำเองไม่ได้ให้ผู้ที่มีประสบการณ์หรือคนที่ชำนาญนะในการเลี้ยงนกมาก่อนแล้วเขาเคยจับแบบนี้แล้วเขาเคย แก้ปัญหาด้วยการลอกแข้งนกมาแล้วหรือ เอา แก้วิธีรูจมูกตันนะเคยจับนกมาปั่นแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับให้คนที่ชำนาญและก็มีประสบการณ์นะคนที่นิ่งดีกว่านิ่งและมือเบาและรอบคอบนะครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้คุณก็ทำในบ้านปิดประตูบ้านซะนะทำในห้องก็ได้ที่มิดชิดเพราะกลัวว่านกจะหลุดจะอะไรนะครับก็ จะได้ไม่ต้องเสียใจกันภายหลังนะทฤษฎีเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็น่าลองนะครับเพราะว่า เขาลองมาหลายคนแล้วนะครับ คนที่ไม่สงสัยและกล้าทำเขาก็ประสบความสำเร็จแก้ได้นะครับเกือบจะ 100% นะเป็น วิธีลัดนะที่ร่นระยะเวลาดีกว่ารอให้นกมัน ถ่ายเองทำธรรมชาติพอเป็นขนสองนองแบบนี้นกก็จะไม่สบายเนื้อสบายตัวนะก็จะมีอาการไซแต่ขน เขี่ยคันเกา ก็เหมือนคนเป็นกลากเป็นเกลื่อนนะไม่มีเวลาจะร้องเพราะว่ามัวแต่หาเหาหาเห็บนะอันนี้ไม่ได้หาเหาหาเห็บแต่ว่า นก เป็นขนเก่ากับขนใหม่นะก็คำนิยามที่ผมให้ไว้แล้วขนสองน้องก็คือระยะของขนน่ะเหมือนคุณตัดผมอ่ะนะเวลาคุณตัดรองทรงมันงอกไม่พร้อมกันนะ อยู่ส่วนที่อยู่เก่าอยู่แล้วที่ไม่ได้งอกใหม่มันก็เป็น ผมเก่าพอตัดใหม่มันก็งอกใหม่อะไรประมาณนี้นะครับนะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะเหมือนกับขนนกกรงหัวจุกนี่ก็เวลามัน ผลัดไปเองเปลี่ยนไปเองตามธรรมชาติตามระยะเวลาการถ่ายขนของนกก็จะประมาณ4 เดือน โดยประมาณนะกว่าที่ขนจะ หล่นหมดแล้วก็ งอกใหม่ขึ้นมาแล้วก็แก่ได้ที่นะเมื่อนกขนสมบูรณ์นกตัวนั้นก็จะสดนะและก็อาจจะกลับมาร้องเล่นดีนะซึ่งในการที่ เราใช้วิธีการลูบน้ำเอาขน เก่าที่กำลังจะถ่ายและก็ไม่ยอมถ่ายหมดในครั้งเดียวเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าเป็นการ กระตุ้นให้นกถ่ายขนไวๆนะเป็นการพักนกไปหลังจากนี้สัก 2 3 4 เดือนคุณก็ให้นกพักนะได้ถ่ายขนผลัดขนใหม่ออกมาให้เต็มที่บำรุงด้วยอาหารการกินนะวิตามินอะไรต่างๆนะครับหนอนอะไรก็อัดไปให้เต็มที่ดูแลไปเต็มที่นะครับแต่และก็บางคนก็อย่าตกใจไปนะครับนะเพราะว่าหลังจากที่นกตายขนแล้วนกแต่ละตัวนะครับมามีสภาพความพร้อมไม่เหมือนกันบางตัวก็อาจจะไม่เล่นปกติเหมือนกับขน ก่อนหน้านั้น นะ บางตัวก็ขนที่แล้วนะขนในรอบปีที่แล้วผลัดไปแล้วก็ยังไม่เล่นแต่มาผลัดขนใหม่พอสมบูรณ์ก็อาจจะเล่นคึกหรือร้องดีกว่าเดิมร้องเยอะกว่าเดิมนะก็นะครับเราต้องสังเกตนะทั้งนี้ทั้งนั้นสังเกตดูแลเอาใจใส่นะครับและก็วิเคราะห์นะการสังเกตนะว่านกของเราเป็นอย่างไรในแต่ละวันนะต้องดูอยู่ตลอดเวลาหรือว่า นะครับ เป็นคนช่างสังเกตจะได้รู้ว่านะครับอาการของนกแต่ละวันปกติหรือเปล่านะถ้าไม่ปกติก็ นะครับเราต้องแก้ไข ดูแล นะการเลี้ยงก็ เป็นไปตาม นะความรู้ความสามารถของแต่ละคนถ้าคุณไม่รู้นะคุณก็มาดู คลิปในช่อง Scottman คนอันตรายได้นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้นานาสาระเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกใครที่ชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับสามารถนะครับ เซฟไว้หรือแชร์ให้คนอื่นดูได้นะครับนะหรือนะครับบอกต่อกันเอาไปบอกเล่า90นะแล้วถ้าเกิดผมไม่รู้ผมก็บอกแล้วไงนะเดี๋ยวต้องมีคนรู้ต้องมีคนเจอนะครับหาหมอ ตาไม่หายก็ไปหาหมอจมูกอีกหาหมอจมูกไม่ได้ก็ไปหาหมอโรคหัวใจนะมันต้องมีสักหมอที่รู้ใช่ไหม กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีมีความสามารถอยู่แล้วนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าไม่เรื่อยๆก็ออกมาวันละหลายคลิปนะช่วยกัน เขาเรียกสนับสนุนช่องได้นะหรือว่าใครอยากจะโนเนทผมก็นะครับนะมีเลขบัญชีอยู่เล็กๆน้อยๆนะกรุงไทยนะ 372-111-8014 นะครับชื่อบัญชีนะ ปรมินทร์รำนา นะสามารถโดเนทกันเข้ามาได้นะและหลายคนอยากจะได้ศูนย์อาหารนะครับผมขอบอกเลยผมขอค่าบำรุงช่อง แค่คนละ100นะ100 บาทไม่ใช่100 เหรียญนะครับนะถ้าใครที่นะคิดว่าไม่เกินกำลังนะครับก็ แอด ID Line มาที่ HUN99DD นะครับเพื่อปรึกษาโดยตรงหรือว่า ขอสูตรอาหารได้เลยนะครับนะขอบคุณสำหรับคลิปดีๆแบบนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามมีอะไรนะครับติดต่อคอมเมนต์ไว้ในที่นี้ได้เลยครับผม